สวัสดีค่ะสำหรับใครที่เกิดวันจันทร์นะคะในช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 สิงหาคมนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรผ่านไพ่ของแม่หมอเกตนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการงานลูกๆที่เกิดวันจันทร์ให้ระมัดระวังนิดนึงการถูกเรียกพบ ให้แก้งานแก้เอกสารการได้รับมอบหมายงานเพิ่มหรือการได้ทำโปรเจกต์ใหม่งานเก่ายังไม่ทันเสร็จงานใหม่มาอีกแล้วประมาณนั้นนะคะหัวหน้าให้ความไว้ใจหัวหน้าให้ความเมตตาอยากจะให้เราแบบว่าแสดงศักยภาพออกมาให้เต็มที่แล้วก็ใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการหรือว่าเป็นหัวหน้าให้ระมัดระวังช่วงนี้บริวารจะนำปัญหาเข้ามาให้ หรือว่ามีการสื่อสารอะไรผิดพลาดบางอย่างให้ระมัดระวังเลยในช่วงของ15วันนี้นะคะส่วนเรื่องของการเงินค่ะการเงินรอเงินก้อนได้เงินก้อนรอการอนุมัติได้รับการอนุมัติเกี่ยวกับเรื่องของเงินมรดกเงินประกันหรืออะไรก็ตามที่เรารอคอยอยู่จะได้เร็วๆนี้นะคะแม่ขอยินดีด้วยนะยินดีด้วยอย่าลืมที่สำคัญนะคะกรวดน้ำนิดนึงอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรหน่อยใครที่มีอุปสรรคเกี่ยวกับเรื่องของการเงินเดี๋ยวสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเปิดทางให้เจ้ากรรมนายเวรจะเปิดทางให้นะคะส่วนเรื่องของสุขภาพค่ะวันจันทร์ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของภูมิแพ้แพ้อาหารผื่นขึ้นลมพิษระมัดระวังหน่อยในช่วงนี้เกี่ยวกับเรื่องของอาหารการกินอะไรที่แบบ อาหารจำเจอย่างเงี้ยอย่าไปทานบ่อยระวังจะเป็นไทรอยด์ต่อมน้ำเหลืองไม่ค่อยดีนะคะส่วนเรื่องของความรักค่ะความรักของคนโสดจะมีคนเข้ามาขายขนมจีบเยอะแยะเลยแต่ว่าเหมือนกับว่าเราคุยเล่นๆขำๆอ่ะยังไม่ได้จริงจังอะไรมากมายส่วนคนมีคู่แล้วช่วงนี้ความรักยังไม่หวานอะไรสักเท่าไหร่นะคะจืดชืดอยากจะให้แบบว่าพากันไปเที่ยวพากันแบบไปมีกิจกรรมร่วมกันนิดนึงเติมความหวานให้กันหน่อยนะคะทุกอย่างราบรื่นแน่นอนเชื่อแม่แม่เป็นกำลังใจให้นะคะคนเกิดวันจันทร์ค่ะ